สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับครูพี่มุกและอักษรออนเลิร์นค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ใน Unit 9C ค่ะ Unit ที่ 9C แล้วนะคะ ชื่อ Unit ว่า Be there Be there นะคะ เอ๊ะคำนี้เนี่ยนักเรียนจะได้ยินตอนไหนบ้างนะ จริงๆ be there ก็คือเหมือนแบบว่าไปอยู่ที่นั่น อยู่ที่นั่นประมาณแบบว่าอ๋ออย่าลืมมานะอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริบทดีกว่าค่ะ เขาบอกว่า look at the text. What is it? What information is missing? Listen and complete the gaps นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยฟังนะคะ แล้วก็ดูว่าอะไรเนี่ยมันหายไปบ้างนะคะ แล้วไอ้สิ่งเนี้ยกรอบฟ้าๆเนี่ยมันคืออะไรนะคะนักเรียนคะเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยฟังนะคะ แล้วก็เติมให้เต็มค่ะว่านักเรียนได้ยินคำว่าอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ
Hi, this is Frank's mobile. I can't take your call at the moment, so leave me a message and I'll get back to you.
Hi, Frank. It's Sophie here. I hope you are well. I haven't seen you for ages. Anyway, I just wanted to let you know I'm having a party to celebrate my 13th birthday. It's going to be at my house, which is 12 Apple Street. The party's at 6 o'clock next Saturday, which is the 18th of June. I've decided to make it a theme party this year. The theme's going to be Spain. Oh, and bring your swimming trunks. It's going to be warm, so we can swim in the pool. Anyway, hope to see you there. Bye.
นักเรียนได้ยินอะไรกันบ้างนะคะ มาดูซิว่านักเรียนได้ยินถูกหรือเปล่า อันนี้นะคะก็บอกว่าถึงใครคะ ถึงแฟรงค์ค่ะเขาบอกว่า I'm having a party for my 13th birthday นะคะคือฉันทำไมคะ จะจัดปาร์ตี้ครบรอบอายุ 13 ปีค่ะ ที่ไหนคะ ก็บอกว่าที่บ้านของเขาอยู่ที่ไหนเอ่ย 12 Apple Street นะคะ ก็อยู่ที่ 12 ถนน Apple นะคะเวลาตอนไหนคะ เวลา 6 โมงค่ะ 6 นาฬิกา วันเสาร์นะคะที่ 18 June นะคะ แล้วก็ธีมเป็นอะไรคะ มีธีมเป็นสเปนเนาะ แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ อย่าลืมที่จะเอาอะไรมานะคะ swimming trunk ค่ะ swimming trunks ก็คือกางเกงว่ายน้ำนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ be there ก็คือประมาณว่าแบบมาให้ได้เลยนะเออฉันอยากเจอ แล้วก็ลงชื่อว่า Sophie ค่ะ Exercise ที่ 2 นะคะเขาบอกว่า how is the invitation related to the email นะคะก็คือไอ้การ์ดเชิญเนี่ยค่ะมันเกี่ยวข้องกับอีเมลด้านล่างนี้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมา read through and find out นะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านแล้วก็ดูสิคะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะอ่ะทีนี้เนาะนักเรียนค่ะมาดูอีเมลข้างล่างค่ะเขาบอกว่า Dear Frank นะคะถึง Frank ค่ะ Hi, what are you doing next Saturday นะเราถามว่าเฮ้ยวันเสาร์หน้าเนี่ยเธอทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอะไรคะฉันเนี่ยตัดสินใจที่จะจัดงานปาร์ตี้ at my house ก็คือที่บ้านของฉันนะคะสำหรับอะไรเอ่ยวันเกิดของฉันนั่นเองค่ะ I would love you to come นะก็คือแบบว่าเฮ้ยฉันจะแบบว่าแฮปปี้มากเลยนะถ้าเธอมาได้เนี่ยฉันทำไมคะฉันเนี่ยตัดสินใจที่จะจัดปาร์ตี้เนี่ยในธีม Spanish ค่ะอ๋อธีมสเปนนะคะ So there will be a variety of Spanish dishes ก็คือทำไมคะจะมีอาหารเนี่ยเป็นอาหารสเปนเนี่ยหลากหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็ทำไมเอ่ยคุณแม่ของฉันเนี่ยแหละเป็นคนจัดการเมนูต่างๆนะคะส่วนคุณพ่อเนี่ยเขาก็รับปากว่าจะทำไมคะจะดูแลเรื่องของตกแต่งนะคะภายในปาร์ตี้เนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเต็มอะไรเยอะแยะมากมายหรอกนะก็แค่อะไรเอ่ย jeans and a t-shirt นะคะก็แค่อะไรเอ่ยเสื้อกับกางเกงยีนก็พอแล้วนะคะแต่ว่า but นะคะ make sure นะคะอย่าลืมที่จะเอาอะไรมาเอ่ย your swimming trunks นะคะก็คือกางเกงว่ายน้ำค่ะเพราะว่าอะไรคะ It's quite warm ค่ะก็คือแบบว่ามันค่อนข้างที่จะอากาศดีนะอบอุ่นเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะทำไมเอ่ยว่ายน้ำกันในสระว่ายน้ำค่ะอ๋อ Just give me a ring นะคะ Give me a ring ring ที่แปลว่าแหวนนะคะนักเรียนไม่ได้หมายความว่าเอาแหวนมาให้ฉันนะ <laughs> พี่ก็บอกเอา ring ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าแบบกริ๊งกริ๊งมานะถ้าถึงแล้วเนี่ยโทรมาหาฉันนะถ้าถึงแล้วนะคะเพราะว่าอะไร My dad can pick you up ก็คือถ้าเธอถึงแล้วเนี่ยแล้วเธอ give me a ring ปุ๊บเนี่ยพ่อฉันเนี่ยจะไปรับเธอถึงที่เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะมาก่อนอะไรเอ่ย try to be here นะคะ before 5:30 ก็คือพยายามนะคะมาก่อนเวลานะคะมาก่อน 5 โมงครึ่งเนาะเพราะว่าปาร์ตี้เนี่ยมันจะเริ่มตอน 6 โมงนั่นเองค่ะฉันหวังว่าอะไรเอ่ย It will go on quite late นะคะฉันคิดว่านะฉันคาดเดาว่า มันน่าจะดึกเนาะ มันน่าจะ late มันน่าจะดึกเนี่ย so ดังนั้นเนี่ยเธอ can stay the night นะคะคือมาค้างที่บ้านฉันได้เลยนะคะ There's plenty of room นะคะคือมีห้องเยอะแยะมากมายนะคะ Do try and come นะ ก็คือประมาณว่าแบบว่าเฮ้ยพยายามหาวิธีที่จะมาให้ได้นะ It seems ages นะคะประมาณว่าโอ๊ยเป็นระยะเวลานะคะ ages ก็คือแบบเป็นระยะเวลาแล้วนะที่เราได้เจอกันเนี่ยครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็ please let me know as soon as possible นะคะคือบอกฉันนะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยเนาะ Best wish ค่ะโดยความรักความหวังดีนะคะจากโซฟีค่ะ ทีนี้นักเรียนคะเรามาดู เพิ่มเติมกันในส่วนของวิธีการเขียน invitation นะคะวิธีการเขียน invitation แน่นอนค่ะ ไม่ว่าเราจะเขียนอะไรนะคะนักเรียนค่ะ เราจะต้องขึ้นต้นด้วย greeting ค่ะ ก็คือการทักทาย แล้วก็ sign off ก็คือลงท้ายด้วยการบอกลานะคะทีนี้ค่ะในส่วนของ opening นะคะเราจะมีในส่วนของ opening นะคะ body นะคะแล้วก็มี closing remark ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละอันกันเลยนะคะนี่ค่ะนักเรียนค่ะมาดูในส่วนของ opening remark กันก่อนนะคะคือการกล่าวเปิด การกล่าวเปิดก็จะเป็น feel ประมาณว่าแบบเอ้ยทักทายแล้วก็ต้องถามก่อนนะว่าแบบเฮ้ยเธอมีเวลาว่างหรือเปล่าอ่ะเธอมาได้หรือเปล่า เพราะว่าฉันเนี่ย plan ที่จะทำอะไรนะคะถัดมาค่ะ พอกล่าวเปิดแล้วเนี่ยก็ต้อง give details ใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกรายละเอียดด้วยว่าเออเนี่ยฉันจะทำอันนี้นะ 1 2 3 4 มีอะไรบ้าง บอกธีม บอกสิ่งที่ต้องเตรียม บอกทุกอย่างที่อีกฝ่ายนึงเนี่ยควรจะรู้นะคะให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ 3 นะคะเป็น closing remark ค่ะ ก็คือการกล่าวปิดนะคะการกล่าวปิดก็ประมาณว่าแบบโอ๊ยฉันหวังเป็นอย่างยิ่งเลยอะว่าเธอจะต้องแบบมาให้ได้นะ แบบอยากเจอมากๆเลยนะคะเนี่ยอันนี้นะคะก็เป็นรูปแบบของการเขียน invitation หรือว่าการเขียนเชิญนะคะทีนี้นักเรียนคะกลับมาที่ exercise ค่ะนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการ์ดเชิญกับอีเมลเนี่ยมัน relate กันยังไงเอ่ย เพราะว่ามันเป็นปาร์ตี้เดียวกันใช่ไหมคะเขาก็จะส่งการ์ดเชิญแล้วก็เขียนอีเมลไปเชิญด้วยค่ะถัดมาค่ะนักเรียนค่ะใน exercise นี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า read the email again and complete with the sentences below นะคะเดี๋ยวนักเรียนนะคะจะได้ยินเสียงนะคะแล้วก็อ่านอีเมลนี้อีกสักรอบนะคะพร้อมทั้งกับเอา sentence ตรงนี้นะคะไปเติมในอีเมลเนี่ยให้มันสมบูรณ์ค่ะแล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็ compare with the partner listen and check ค่ะก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ compare ก็คือเปรียบเทียบค่ะกับเพื่อนข้างๆนะคะเรามาเช็คกันว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือเปล่านะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Dear Frank, hi, how are you? What are you doing next Saturday? I've decided to have a party at my house for my birthday. I'd love you to come. There'll be lots to eat and drink. I've decided to give the party a Spanish theme, so there will be a variety of Spanish dishes to choose from. My mum is organising the menu and Dad has promised to take care of the decorations. You don't need any special clothes, just your jeans and a t-shirt, but make sure you bring your swimming trunks. It's quite warm, so we can swim in the pool. I guess you'll come by bus. Just give me a ring from the station when you arrive, and my dad can pick you up. Try to be here before 5:30. The party starts at 6, and I expect it will go on quite late, so you can stay the night. There's plenty of room. I just hope you can make it. Do try and come. It seems ages since we last saw each other. Please let me know as soon as possible. Best wishes, Sophie.
เอาละค่ะนักเรียนคะมาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะHi อะไรคะขึ้นต้นนะคะมีการกล่าวเปิดก็ต้องถามใช่ไหม How are you อ๋อเป็นยังไงนั่นเองค่ะหลังจากนั้นค่ะประโยคก่อนหน้านี้ก็คืออะไรคะ I'd love to come นะคะฉันจะแบบว่าดีใจมากๆเลยนะถ้าเธอมาได้เพราะว่าอะไรคะ There will be a lots to eat and drink นะคะคือมีอาหารเครื่องดื่มมากมายเลยนะคะถัดมาค่ะนักเรียนประโยคข้างหลังคืออะไรคะ Just give me a ring from the station อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยฉันคาดว่าเธอเนี่ยมาโดยรถบัสใช่หรือเปล่าแล้วก็โทรหาฉันนะเมื่อถึงสถานีแล้วและสุดท้ายนะคะI just hope you can make it ก็คือฉันหวังว่าทำไมเอ่ยเธอจะมานะเธอจะวางแผนมาได้นะอะไรประมาณนี้นะคะ Exercise ถัดไปค่ะ exercise ที่ 4 นะคะเขาบอกว่า in pairs decide which of the following are opening and which are closing remarks นะคะก็คือประโยคไหนเป็นประโยคเปิดและประโยคไหนเป็นประโยคปิดนะคะให้นักเรียนจับคู่นะคะแล้วช่วยกันทำค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะเอาล่ะนักเรียนคะข้อแรกเห็นไหม I'm writing to invite you เห็นไหมคะต้องการที่จะเชิญอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะประโยคเปิดค่ะถัดมานะคะ How's everything going นะคะเป็นการอะไรทักทาย Hi how's everything going ทักทายก็ต้องเป็นประโยคเปิดเช่นเดียวกันถัดมาค่ะ looking forward to seeing you นะคะก็หวังว่าจะได้เจอกันนะอันนี้ก็ต้องเป็นประโยคปิดใช่ไหมคะและสุดท้ายค่ะ How are you เป็นการถาม how are you แน่นอนแค่เห็นประโยคนี้รู้เลยว่าเป็น opening แน่นอนค่ะ ถัดมานะคะนักเรียนค่ะ exercise ที่ 5 ค่ะ ในส่วนของ Word power นะคะพลังของคำศัพท์กันอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย read examples which phrases can you find in the text in your notebook make sentences using the phrases นะคะ ก็ให้นักเรียนค่ะ อ่านตัวอย่างนะคะเราก็บอกว่าแล้วก็ดูสิคะว่าอันไหนเนี่ยที่นักเรียนเนี่ยสามารถเจอในบทความได้บ้างนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ เขียน sentence แต่งประโยคที่มีคำเหล่านี้เนี่ยเพิ่มเติมลงในสมุดตัวเองค่ะก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำเหล่านี้กันก่อนนะคะคำว่า give เนี่ยไม่ได้แปลว่าให้ได้อย่างเดียวนะคะคำว่า give ถ้านักเรียน give something give money give present นะคะก็หมายถึงว่าเป็นการให้ของใครสักคนหนึ่งนะคะให้ something to ให้ something for someone นะคะถัดมาค่ะ ถ้านักเรียน give somebody a ring ค่ะ เห็นไหมคะที่เราเห็นใน text เนาะไม่ได้แปลว่าให้แหวนนะคะเป็นการอะไรเอ่ย call นั่นเองค่ะ give a ring นะคะคือโทรมานะ ถัดมาค่ะ ถ้า give a talk มั่งค่ะ เป็นการอะไรเอ่ย make a speech นะคะ make a speech ก็คือเหมือนการเป็นการเปิดโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ได้มีโอกาสได้พูดเนาะ แล้วก็ give permission นะคะคือการอนุญาตให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำอะไรสักอย่างนะคะอะ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนนะคะลองแต่งประโยคเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวครูมุกเนี่ยให้ดูตัวอย่างนะคะเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำเหล่านี้ค่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นักเรียนคะคำแรกนะคะ give ที่แปลว่าให้ของนะคะ ตัวอย่างเช่น I always give my brother a present เห็นไหมคะ give a present ก็คือให้อะไรคะ ให้ของขวัญน้องชายของฉันเนี่ยในวันเกิดของเขานะคะ ถัดมาค่ะ My parents gave money to charity regularly นะคะก็คือทำไมคะพ่อแม่ของฉันเนี่ยให้เงินนะคะหรือว่าบริจาคเนี่ยกับการกุศลเนี่ยเป็นประจำเป็นปกติเลยนะคะ ถัดมาค่ะเห็นไหม give a ring บ้างค่ะ เขาบอกว่า don't give me a ring when I'm busy ก็คืออย่าโทรมาตอนฉันไม่ว่างเนี่ยอย่าโทรมานะคะ ถัดมาค่ะเป็นการ make a speech บ้างเขาบอกว่า I gave a talk on birds for my geography class yesterday นะคะก็คือทำไมคะฉันเนี่ยทำไมเอ่ยแบบว่าพูดเกี่ยวกับนะคะเรื่องของนกนะคะในวิชาภูมิศาสตร์ของเมื่อวานนะคะถัดมาค่ะเป็นการ give permission บ้างนะคะเป็นการให้อนุญาตบ้างค่ะ เช่นบอกว่า my teacher gave permission เห็นไหมคะ My teacher gave me permission to leave school early to go to the dentist ก็คือทำไมคะคุณครูเนี่ยอนุญาตให้ฉันเนี่ยทำไมคะออกก่อนเวลาได้นะคะเพราะว่าต้องไปหาหมอฟันนั่นเองค่ะทีนี้กลับมาที่ exercise นะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะไปเขียนประโยคของนักเรียนเองนะคะแล้วเราไป exercise ถัดไปกันเลยค่ะ Exercise ที่ 6 นะคะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่ค่ะแล้วก็บอกสิคะว่า it's your birthday นะคะก็คือสมมติว่าเป็นวันเกิดของนักเรียนเนาะ You have decided to have a party นะคะนักเรียนเนี่ยตัดสินใจว่าจะจัดปาร์ตี้นะคะ in pairs ค่ะ Discuss your plans or preparations for the following นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยลอง discuss กันนะคะพูดคุยกันเกี่ยวกับ plan นะคะแล้วก็จะเตรียมอะไรบ้างนะคะดังนี้ก็จะมีในเรื่องของ place นะคะสถานที่แล้วก็เวลานะคะมีสถานที่และเวลา มี guest ค่ะ ใครมาบ้างแขกนะคะ decoration นะคะใครเป็นคนตกแต่งหรือว่าตกแต่งอะไรยังไง ถัดมาขาดไม่ได้เลยนะคะต้องเป็นเรื่องของอาหารการกินแล้วก็เครื่องดื่มนะคะถัดมาเป็นเรื่องของธีมค่ะว่าจัดธีมอะไรนะคะแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยต้องเป็นเสื้อผ้าแบบไหนนะคะเดี๋ยวครูมุกเนี่ยให้ดูตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างก่อนเป็นไอเดียนะคะนักเรียนจะได้ไปเขียนเป็นของตัวเองนะคะเขาบอกว่า The party will be at my house next Friday at 7 p.m. นะคะก็คือจะจัดปาร์ตี้ทำไมคะที่บ้านของฉันเมื่อไหร่เอ่ยวันศุกร์หน้าเวลา 1 ทุ่มนะคะ My school friends will be there นะคะก็คือเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนของฉันเนี่ยก็จะมาด้วยใช่ไหม I have balloons and streamers นะคะก็คือฉันจะมีการตกแต่งด้วยเลยคะมีบอลลูนก็มีลูกโป่งนะคะแล้วก็มี streamer ก็คือพวกสายรุ้งที่เป็นของตกแต่งห้อยเรียงๆนะคะถัดมาค่ะธีมบ้าง The theme is Mexican นะคะจัดธีมอะไรคะเป็นชาวเม็กซิกันเป็นธีมเม็กซิกันนะคะแล้วก็ there will be burgers and tacos นะคะก็จะมีเบอร์เกอร์แล้วก็มีทาโก้เป็นอาหารเนาะบอกว่าไม่ต้องแต่งตัวเป็นทางการมากนะคะ just a t-shirt and jeans นะคะก็แค่เสื้อ t-shirt กับกางเกงยีนก็พอแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวครูมุกนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยลองนะคะคิดธีมของตัวเองกันบ้างนะคะเป็นคู่นะทำงานกันเป็นคู่ค่ะ มา exercise ที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องของ portfolio นะคะ Use your dialogue from exercise 6 to write an email to invite your friend who lives in another city to your party นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำไมเอ่ย ลองนะคะเขียนนำ dialogue เนี่ยจากexercise ที่ 6 นะคะเอามาเขียนเป็นอีเมลเชิญเพื่อนนักเรียนเนี่ยที่อยู่ต่างเมืองนะคะมางานปาร์ตี้ของนักเรียนนะคะเขาบอกให้นักเรียน follow the plan in the help button 50 to 80 words นะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยใช้อะไรเอ่ยตัวอย่างนะคะใช้รูปแบบการเขียนนะคะแล้วก็เขียนสัก 50 ถึง 80 words นะคะหรือว่านักเรียนเนี่ยจะเติมคำลงในช่องว่างตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะนักเรียนคะ Dear Jenny ค่ะคือถึง Jenny นะคะ Hi, how are you นะคะก็ต้องถามก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าอะไรคะ I'm จุดจุดจุด a party at my house นะคะคือทำไมคะ ฉันจะอะไรเอ่ย having นะคะก็จะจัดปาร์ตี้จะมีงานปาร์ตี้วันเกิดเนี่ย วันไหนเอ่ย ตอน Friday นะคะวันศุกร์ที่ 20 นะคะ I would จุดจุดจุด you to come ประโยคนี้นะคะ I'd love you to come นะคะมันจะดีมากเลยนะถ้าเธอมานะคะ There will be lots of food นะคะก็คือมีอาหารมากมายเลย จุดจุดจุด is Mexican อะไรเอ่ย Mexican น่าจะเป็นเรื่องอะไรคะธีมนั่นเองค่ะธีมนะคะเป็น Mexican and there will be some great จุดจุดจุด to choose from นะคะแล้วก็จะมีอะไรเอ่ยเป็นจุดจุดๆที่ถ้านักเรียนไม่รู้มาดูตัวอย่างต่อนะคะ such as tacos and burgers นะคะอันนี้น่าจะเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อาหารใช่ไหม great dishes มีอาหารนะคะเยอะแยะมากมายนะคะถัดมาค่ะ My sister will take care of the จุดๆๆค่ะ เดี๋ยวน้องสาวของฉันเนี่ยจะรับผิดชอบในเรื่องของอะไรเอ่ย ถ้านักเรียนไม่รู้ดูประโยคถัดไปค่ะ She had already bought balloons ใช่ไหมคะ เธอซื้อลูกโป่งมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตรงนี้น่าจะเป็นอะไรคะ การตกแต่งใช่ไหม decoration ใช่ไหมคะอ๋อทีนี้มีบอลลูนแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งเอ่ย มีลูกโป่งแล้วก็ต้องมีสายรุ้งค่ะ streamer นะคะถัดมาค่ะ You don't need any จุดจุดจุด clothes นะคะ เป็นเรื่องของเสื้อผ้าและดังนั้นก็น่าจะเป็นอะไรคะ ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวให้มันแบบพิเศษหรือว่าแบบเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ แค่กางเกงยีนกับทีเชิ้ตก็พอแล้วค่ะThe party starts at 6 p.m. and you จุดจุดจุด stay the night if you want นะคะทำไมคะ ปาร์ตี้เนี่ยมันเริ่มตอน 6 โมงนะ แล้วเธอก็จุดจุดจุดอยู่ได้ทั้งคืนเลยนะ ถ้าเธอต้องการนะ คือทำไมคะ เธอสามารถอยู่ได้ทั้งคืนเลยถ้าเธอต้องการค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ Do try and come ค่ะ ก็คือมาให้ได้เลยนะ Best wishes นะคะ ด้วยความหวังดีจากแม็กกี้ค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราจะเขียนอีเมลเชิญใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าเราเขียนถึงใคร หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ opening remarks นะคะ เพื่อเป็นการบอกว่าเราเนี่ยเขียนมาเพื่ออะไรค่ะ แล้วก็ paragraph ที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของ details about the party นะคะ ก็จะต้องมีพวกอาหารตกแต่งด้วยอะไรธีมแล้วก็เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ต้องมีเวลาด้วยเนาะถัดมาค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของ closing remarks ค่ะ ก็คือเป็นการประโยคปิดเนาะ ประมาณว่าแบบเฮ้ย ฉันหวังว่าเธอจะมาได้นะ อยากให้เธอมาจังเลย แล้วก็ลงชื่อค่ะ best wishes แล้วก็ลงชื่อนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะนักเรียนคะนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียน invitation ใช่ไหมคะ แล้วก็มีในเรื่องของ word power คำว่า give ที่ไม่ได้แปลว่าให้อย่างเดียวได้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยนักเรียนนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education